สวัสดีครับสำหรับวิธีการ backup model นะ วิธีการ backup model เรามาดูกันครับ ไปที่ปุ่มโมเดล เลือกโมเดลที่เราต้องการจะ backup นะครับ ให้กดปุ่มนี้ กดค้างครับ มันจะมีให้เลือกเนาะเราเลือก backup model ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วถ้าเราจะดูว่ามันไป backup อยู่ที่ไหนเนี่ย เรามากดปุ่มนี้ กลับไปที่หน้าแรกก่อนนะ แล้วมาที่ปุ่มนี้ครับ มาที่ปุ่ม ELRS เนี่ยเขาเรียกปุ่มอะไรนะ ปุ่ม System ปุ่ม SYS เนี่ยครับ เสร็จปุ๊บมาที่หน้า SD card มันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Backup อยู่ นี่ครับ ตัวที่เรา Backup อยู่เมื่อตะกี้ นี่ครับ มันจะมีชื่อและวันที่นะครับ ช่างมัน อันนี้คือที่อยู่ของไฟล์ Backup กลับไปที่หน้าแรก จากนั้นถ้าเราต้องการจะ restore นะสมมุติเผลอทำอะไรผิดก็แล้วแต่นะผมลบ เดี๋ยวก่อน backup ไปแล้ว เดี๋ยว select
Throttle warning.
แต่เนี้ยผมทำอะไรผิดก็แล้วแต่ ต้องการจะลบ ลบทิ้งเลยทำผิด delete model ปึ๊บ ถ้าเราต้องการจะเอา backup กลับมาเนี่ยครับ กดมาที่ว่างๆนะ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างครับ เลือก restore แล้วเลือกเนี่ยครับ ไฟล์ที่เราเพิ่ง backup ไปไว้เนี่ย ชื่อนี้วันที่นี้ปึ๊บ มันก็จะกลับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ แต่ถ้าเรากลัวจะทำอะไรผิดนะ ให้เราเอาโมเดลนั้นนะแล้ว Copy เลยครับ Copy ไปวางเพิ่ม เสร็จ เอาก่อนไปไหนแล้ว เวลา Copy แล้วมันชอบหาย เนี่ยครับ ตัวที่ Copy เนาะเราก็ ไปตั้งค่าอะไรก็ได้ครับ เพราะเรา Copy ไว้แล้ว เรามีสำรองไว้แล้วนะก็ประมาณนี้ครับ วิธีการ backup model นะครับ